เสร็จแล้วเนี่ยวันนี้ก็มีการเดินทางไปพร้อมกับนางสาวจินภัทรนิมานะครับภรรยาแล้วก็นางซาเอเราะนิมาซึ่งเป็นแม่ยายนะครับ เข้าพบกับพันตำรวจเอกปิยะเจริญสุขผู้กำกับหนึ่งกองบังคับการปราบปรามก็มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วก็มีการขอชี้แจงข้อเท็จจริงครับในกรณีที่นางสาวรัตติยานิมาซึ่งเป็นพี่สาวของภรรยาแท้ๆของตนเองเนี่ยนะฮะมีการกล่าวหาตนเองไว้ก่อนหน้านี้
ครับคุณประสิทธิ์นะครับบอกว่าที่ถูกกล่าวหาในประเด็นต่างๆนั้นตอนนี้บอกเลยนะครับว่าไม่เป็นความจริงแต่ว่าสามารถที่จะชี้แจงให้ทุกประเด็นให้ทราบกันได้นะครับว่าเป็นเพราะอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับนั่นคืออยากจะอยากจะชี้แจงในประเด็นต่างๆนะครับโดยในประเด็นเรื่องของการยิงปืนข่มขู่ที่หน้าอพาร์ตเมนต์อันนั้นก็ไม่ใช่ความจริงเหมือนกันนะครับหากว่าไม่เชื่อนี้สามารถที่จะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดได้เช่นกันหรือว่าสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้นะครับ ส่วนประเด็นการนำเงินไปเปิดศูนย์ข่าวภาคใต้และเกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์นั้นก็ไม่เป็นความจริงอีกเช่นกัน
ครับ
ซึ่งคุณประสิทธิ์นะครับก็มีนายอำเภอจะนะ ที่จะสามารถให้การยืนยันได้ส่วนเรื่องเงิน แปดหมื่น บาทที่มีการพาดพิงถึงนั้นนะครับยอมรับว่าเคยมีผู้มาเสนอให้ขอความช่วยเหลือนะครับแต่ว่าก็ได้ปฏิเสธไปแต่มีการร้องเรียนไปยังสมาคมรวมทั้งบริษัทที่เป็นต้นสังกัด คุณประสิทธิ์ก็ยอมเซ็นชื่อลาออกนะครับเพื่อที่จะตัดปัญหาแต่เรื่องนี้ก็ไม่อยากจะพูดถึงอีกต่อไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดที่ทางคุณประสิทธิ์พูดกับทีมข่าวของเรานะครับ
ครับซึ่งคุณประสิทธิ์เนี่ยก็พูดถึงผู้ที่กล่าวหานะฮะว่าคือตนเองเนี่ย ถูกว่าว่าไปทำอะไรต่างๆนานานะฮะโดยเฉพาะที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยที่มีการถูกพาดพิงว่ามีการยิงปืนขู่ขึ้นฟ้า ผมเนี่ยบอกว่าอยากพิสูจน์นะฮะว่าผมเนี่ยเป็นคนยังไงซึ่งเขาบอกว่าไปถามคนแถวนั้นได้เลยขนาด ก่อนหน้านี้เนี่ยภรรยาของเขาเอง ถูกพี่สาวซึ่งเป็นคนที่กล่าวหาเขาเนี่ยทำร้ายร่างกาย ตนเองเนี่ยก็ยังไม่เข้าไปยุ่งเลยนะฮะแค่ยืนดูอยู่ห่างๆแล้วก็มีการไปแจ้งความไว้ที่สน.ทุ่งครุเฉยๆซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการแจ้งความไว้ในเรื่องของการกล่าวหาที่เกิดขึ้นเหมือนกันในเรื่องของ ข้อหาหมิ่นประมาทนะฮะ
ตอนนี้ทางพันตำรวจเอกปิยะนะครับได้มอบหมายให้พนักงานสอบสวนกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามสอบปากคำและลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะครับส่วนกรณีที่คุณประสิทธิ์ประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาท ข้อหาแจ้งความเท็จด้วยนั้นนะครับเนื่องจากคุณประสิทธิ์ได้เข้าแจ้งความไว้ที่สน.ทุ่งครุไว้แล้วก็เป็นอำนาจที่ทางคุณประสิทธิ์จะทำได้และก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็จะมีการพิจารณาดำเนินคดีของพนักงานสอบสวนกันต่อไปนะครับสำหรับเรื่องนี้
อืม ครับคือเจ้าหน้าที่ก็
ครับ
สอบถามไปกับทางคุณแม่นะฮะที่มาพร้อมกับคุณประสิทธิ์ คุณแม่ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันเหมือนกับเป็นเรื่องลูกทะเลาะกันอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะลูกทะเลาะกันเรื่องแบ่งแยกมรดก เสร็จแล้วก็เหมือนกับพอไม่ชอบกันปุ๊บก็หาเรื่องที่จะมาใส่ร้ายกัน
อืม
ก็เลยวันนี้ก็เลยเดินทางมาพร้อมกัน เพราะว่าอยากให้อ่าข้อข้อกล่าวหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอยากจะบอกสังคมว่าไม่เป็นความจริง
ครับ เท่าที่ดูนี่น่าจะเป็นปัญหาภายในครอบครัวของคุณประสิทธิ์นะครับแต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
อืม ใช่ครับ
เรื่องนี้จะจบลงอย่างไรนะครับ อ่ะ จากประเทศไทยไปที่เกาหลีกันบ้างไหมครับ
ครับที่เกาหลีเป็นไงฮะ
ที่เกาหลีนะครับ เป็นเรื่องของเขื่อนโซยัง ทีมข่าวของเราเนี่ยครับ
อืม
ลงพื้นที่ไปติดตามไปดูกันนะครับ ว่าเขื่อนโซยังนี่แหละครับ เป็นยังไง
ครับ
ก็มีคุณวรพันธ์กับคุณขวัญไทย
ครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปดูนะครับ ซึ่งเขื่อนโซยังนี่แหละครับคุณผู้ชม เดิมนี่เป็นเขื่อนหินถมขนาดใหญ่ของเกาหลีใต้
ครับเขา
นะครับ
เห็นเขาบอกว่าเป็นลักษณะที่มีการใช้งานเหมือนกับมีการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยแล้วก็บริษัทที่ทำเนี่ยเป็นบริษัทที่จะมาทำฝัดเวย์หรือว่าทางน้ำผ่านเนี่ยของประเทศไทยด้วย
อืม ครับ อืม
เดี๋ยวลองไปติดตามรายงานกับสกู๊ปชิ้นนี้กันดูครับ
เขื่อนโซยังเมืองชุนชอนทางเหนือของประเทศเกาหลีใต้ ถูกยกให้เป็นเขื่อนหินถมขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศเกาหลีใต้ เพราะเขื่อนแห่งนี้สามารถกักเก็บน้ำได้มากถึง สองพันเก้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร และเป็นต้นน้ำของแม่น้ำฮัน ซึ่งไหลผ่านกรุงโซลเมืองหลวงของประเทศเกาหลีใต้ บริษัท K-Water ที่รับผิดชอบการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบของประเทศเกาหลีใต้ จึงใช้เขื่อนแห่งนี้ในการควบคุมอุทกภัย และปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชนในประเทศเกาหลีใต้
ด้านหลังของดิฉันนะคะเป็นเขื่อนโซยองนะคะหนึ่งใน สิบหก เขื่อนของประเทศเกาหลีนะคะที่บริหารงานโดยบริษัท K-Water นะคะซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆของการสร้างเขื่อนนี้ก็เพื่อเพื่อป้องกันน้ำท่วมในเขตกรุงโซลและรอบปริมณฑลนะคะนอกจากนั้นก็ยังใช้ในการผลิตไฟฟ้าและก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับประชาชนค่ะ
เขื่อนโซยังนอกจากจะเป็นกลไกที่ใช้ควบคุมปริมาณน้ำและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศเกาหลีใต้แล้ว เขื่อนโซยังยังเป็นแหล่งพลังงานสำคัญ เพราะที่นี่สามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังน้ำได้มากถึง สามร้อยห้าสิบสาม กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง หรือมากกว่า สองแสน กิโลวัตต์ต่อปี เพียงพอที่จะจ่ายให้กับประชาชน หนึ่งแสนสองหมื่น ครัวเรือนได้ตลอดทั้งปี กระแสไฟฟ้าที่ได้จากเขื่อนโซยังคิดเป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าร้อยละหกสิบของการผลิตทั้งประเทศ ซึ่งการผลิตกระแสไฟฟ้ามากขนาดนี้ หากเป็นการผลิตด้วยวิธีอื่น จะต้องใช้น้ำมันดิบมากถึง สองแสนหนึ่งหมื่น บาร์เรล ที่นี่จึงถูกยกให้เป็นแหล่งพลังงานสีเขียวที่สำคัญของประเทศเกาหลีใต้
어, 지금 보시는 그림은 우리 소양강이 위치하고 있는 한강 수계의 전체 댐 현황도입니다.
ภาพที่เห็นที่เห็นเอ่อเป็นเขื่อนนะครับ ในจุดปากสีปากสีแดงๆนี่คือก็คือเขื่อนแม่น้ำโซยังนะครับ
예, 소양강 댐은 한강 어, 여기 서울의 한강이 연중 물이 풍부하게 흐를 수 있는 이유는
ประเทศที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้และบริษัท K-Water ได้หันมาศึกษาแหล่งพลังงานทดแทนและด้วยภูมิประเทศที่ติดกับทะเลและมีปริมาณน้ำขึ้นและลงต่างกันถึง ห้า เมตร มีน้ำขึ้นและลงเฉลี่ยวันละสองครั้งโครงการเขื่อนไฟฟ้าพลังงานน้ำขึ้นน้ำลงชีควาซึ่งกั้นระหว่างทะเลสาบชีควากับทะเลเหลืองในเมืองฮันซานจังหวัดเกียงกิจึงถูกศึกษาและพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก่อนจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก่อนจะเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าได้ ห้าร้อยห้าสิบสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นโรงงานพลังน้ำขึ้นน้ำลงที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ของประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็มีการบริหารจัดการอย่างอย่างมีประสิทธิภาพตลอด สี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาค่ะ
ประเทศเกาหลีใต้ยังให้ความสำคัญกับการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมและแสงอาทิตย์ แต่สิ่งที่รัฐบาลของประเทศนี้ให้ความสำคัญมากที่สุด คือการให้ความรู้กับประชาชน ให้หันมาเห็นคุณค่าของพลังงาน และมีการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์พลังงานและใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัด โดยสังเกตจากสถานที่ราชการและหน่วยงานใหญ่ๆ จะมีการรณรงค์ให้เปิดเครื่องปรับอากาศที่ ยี่สิบแปด องศาในหน้าร้อน และปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น พร้อมสนับสนุนให้ประชาชนหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะ และปั่นรถจักรยาน แม้ประเทศนี้จะเป็นประเทศที่ผลิตรถยนต์ได้เองก็ตาม ซึ่งคนไทยน่าจะนำแนวคิดและวิธีการแบบนี้ มาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน โดยสามารถเริ่มได้ที่ตัวเรา ขวัญหทัยมาลาการ รายงานจากสาธารณรัฐเกาหลีใต้
ขนาดประเทศเขามีการผลิตกระแสไฟฟ้าเยอะได้ขนาดนี้นะฮะเขายังมีการประหยัดกันมากขนาดนี้เลย
ครับ อา
ของเราก็น่าจะเอาเป็นตัวอย่างนะฮะ
ครับเดี๋ยวไม่นานก็คงจะมีการประหยัดในลักษณะแบบนี้นะ
ครับ
ทำเขื่อนแล้วก็นำมาผลิตน้ำในประเทศไทย
อืมใช่ก็เป็นไปได้ก็เรื่องของเขื่อนขนาดใหญ่แบบนี้
ดูกันต่อไปนะ ครับ
ก็น่าอาจจะต้องมีการก่อสร้างกันต่อไป
อา
ครับไปกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์บ้างอันนี้เนี่ยเป็นเหตุอาชญากรรมที่ผมว่าก็แปลกๆนะฮะคนที่จับได้เนี่ยเป็นคนร้ายชาวรัสเซียเขาบอกว่ามีการขโมยเรือ
ครับ อืม
ขโมยเรือเนี่ยจากที่สัตหีบนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าขโมยเรือปุ๊บเอาไปล่องอยู่กลางทะเลปรากฏว่าต้องการจะหนีนะฮะ
ครับ
แต่ว่าไปเจออีกทีเนี่ยร่องไปอยู่กลางทะเลน้ำมันหมดที่อ่าวชะอำจังหวัดเพชรบุรีซะแล้ว
เรือนี่คือเป็นเรือใบนะครับขโมยจากจังหวัดชลบุรี
เรือใบ ครับ
ล่องเรือไปตามท้องทะเล จนกระทั่งน้ำมันไปหมดอยู่ที่เพชรบุรี
อ่า
ตำรวจจับได้
ตำรวจจับได้คือวันนี้ทางตำรวจตำรวจน้ำปราณบุรีนะครับก็มีการแถลงข่าวจับกุมนะฮะชาวรัสเซียนะฮะที่ชื่อว่าอัสทาคัน อัสทาคันเชฟนะครับอายุ ยี่สิบ ปี ก็สืบเนื่องจากครับตอนแรกเนี่ยได้รับแจ้งก่อนได้รับแจ้งจากชาวอุซเบกิสถานว่ามีคนร้ายขโมยเรือใบฮะเป็นแบบสองลอนซึ่งเป็นลักษณะเหมือนเรือสำราญกีฬาเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่จอดอยู่บริเวณชายหาดที่ บางสำเร่อำเภอสัตหีบไปตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาแต่ว่าล่าสุดเนี่ยวันนี้เนี่ยทางเรือประมงอวนดำที่ออกทะเลบริเวณอ่าวเพชรบุรีก็มีการแจ้งกับเจ้าหน้าที่ครับว่า มีการไปพบเรือที่ลอยลำอยู่กลางทะเลปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยเหลือฮะพอไปช่วยเหลือเสร็จเนี่ยตรวจสอบไปตรวจสอบมาอ้าวปรากฏว่าเป็นเรือที่ถูกขโมยมาจาก
ครับ
ที่อำเภอสัตหีบแต่ว่าร่องเรือมาเนี่ยโอ้โหมาไกลพอสมควรนะฮะมาบริเวณปากอ่าวไทยอ่ะ
อืม
จนกระทั่งมาถึงอ่าวชะอำในจังหวัดเพชรบุรีซึ่งก็สามารถควบคุมตัวชายชาวรัสเซียอายุ ยี่สิบ ปีได้หนึ่งรายตอนแรกพอไปถึงก็ไปเคาะประตูบอกว่าให้ออกมาเถอะให้ออกมา มาสอบถามข้อมูลชายคนนี้ไม่ยอมออกมาฮะเกลี้ยกล่อมอยู่ตั้งนานเป็นชั่วโมงครับกว่าที่จะออกมาได้โอ้โหเล่นเอาเจ้าหน้าที่เหนื่อยพอสมควร
ครับ ก็การจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับ จุดที่จับกลุ่มได้ในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับคุณผู้ชมห่างจากฝั่งประมาณ สิบสอง ไมล์ทะเล
ครับ
นะครับเจ้าของเรือเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าตนเองนี่แหละครับก็มีอาชีพให้เช่าเรืออยู่ที่สัตหีบ ทุกๆวันก็จะนำเรือนี่แหละครับไปจอดไว้ที่บริเวณชายหาดเป็นประจำโดยบริเวณนั้นก็มีเรือจอดอยู่เป็นจำนวนมากแต่ว่าเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนเวลาประมาณสักตอนสี่ทุ่มนะครับนำเรือมาจอดไว้ตามปกติจนถึงตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ไปดูจุดที่จอดเรืออยู่ปรากฏว่าเรือใบหายไป
อืม
คิดว่าต้องถูกคนขโมยไปอย่างแน่นอนนะครับก่อนที่จะประสานไปยังสถานีตำรวจภูธรสัตหีบช่วยติดตามไปแต่ว่าสองวันใช้ใช้เวลาในการติดตามสองวันก็ไม่สามารถได้เรือใบกลับคืนมาได้
ครับ ครับ อืม
อืม
กระทั่งโชคดีนะฮะวันนี้ที่มี ชาวประมงก็ไปพบเห็นปรากฏว่าก็ก็ก็ไป แจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยตอนแรกกลัวด้วยนะฮะว่าจะมีอาวุธ
ครับ
แต่ว่าก็โชคดีที่ว่าไม่ได้มีการ ปะทะอะไรกันออกมาแต่โดยดีสุดท้ายทาง
ครับ
ชาวรัสเซียรายนี้นะคนร้ายก็รับสารภาพว่าได้แอบขโมยขโมยเรือใบมาจริงแล้วก็นำมาล่องเรือเที่ยวไปเรื่อยๆที่สำคัญเนี่ยคือเขาบอกว่าถ้าเกิดเรือน้ำมันไม่หมดเนี่ยจะล่องไปถึงประเทศอินโดนีเซีย
ครับ
แล้วก็ไปถึงฟิลิปปินส์ด้วยนะฮะ แต่แหมไม่ยอมเติมน้ำมันก็เลยมาน้ำมันหมดกลางทะเลแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุม
ครับแต่โชคดีนะครับที่ตำรวจน้ำนั้นสามารถติดตามจับกุมไว้ได้ซึ่งมีการประสานงานกันนะครับระหว่างตำรวจภูธร
ครับ
อำเภอสัตหีบนะครับแล้วก็ตำรวจน้ำช่วยกันติดตามกลุ่มติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด
ครับ อืม
จนกระทั่งจับได้นะครับก็ หมดสิทธิ์ลอยนวลไป
หมดสิทธิ์ลอยนวลนะ
อ่ะทิ้งท้ายรายการไปที่ลพบุรีกันหน่อยไหมครับ
ก็ ได้ครับ
ครับที่ลพบุรีนะครับเกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามนี่แหละครับยิงถล่มบ้านของอดีตกำนันนะครับมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็เจ็บอีกหนึ่งรายนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยครับคุณผู้ชม จุดที่เกิดเหตุนะครับคือเป็นที่ทำการ กำนันตำบลตะลุงในพื้นที่ของอำเภอเมืองลพบุรีนะครับก็ไปตรวจสอบดูก็พบคุณประยุทธ์โพยิ้มอดีตกำนันตำบลตะลุงแล้วก็เป็นตัวเต็งที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะลุงแล้วก็จะมีการเปิดตัวในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนั้นนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็พบว่าบริเวณฝาบ้านและรถยนต์ที่จอดอยู่ในโรงจอดรถถูกยิงเป็นจำนวนมากและยังพบปลอกกระสุนปืนสงครามตกอยู่ประมาณสักสิบปลอกได้นะครับ
ครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บก็ถูกนำตัวส่งที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชสองคนด้วยกันคือคุณสัมพันธ์พึ่งสว่างวัยสามสิบแปดปี ถูกยิงด้วยอาวุธปืนสงครามที่บริเวณแขนและขาทั้งสองข้างนะครับส่วนคุณเฉลิมพลสารวัตรกำนันตำบลตะลุงถูกยิงด้วยอาวุธปืนสงครามตามลำตัวหลายแห่งเลยทีเดียวนะครับอาการสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
อืมซึ่งจากการสอบสวนทางอดีตกำนันที่เป็นเจ้าของบ้านนะฮะก็บอกว่าน่าจะเกิดมาจากเรื่องของการเมืองท้องถิ่นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคือกำลังจะหมดวาระแล้วก็กำลังจะมีการเลือกตั้งใหม่
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการขัดแย้งทาง เรียกว่า เหมือนกับขัดแย้งทางเรื่องของอำนาจในเรื่องของท้องถิ่นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
อืม ครับด้าน
ก็เลยมีการลงมือดังกล่าวก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ตอนนี้เนี่ยจะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ติดตามคนร้ายต่อไปครับ
ครับด้านผู้การบอกว่าน่าจะติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เร็วๆนี้
อืม
นะครับเอาใจช่วยตำรวจในการติดตามตัวคนร้ายเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าอุกอาจมาก
ครับ
ใช้อาวุธปืนสงครามกราดยิง
อืม
มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตอีก
ใช่ครับ
ไม่น่าให้อภัยจริงๆเลยนะครับ
ครับ สุดท้ายแล้วขอย้ำช่องทางการติดต่อกับโต๊ะข่าวอาชญากรรมอีกครั้งหนึ่งฮะที่หมายเลข
ครับ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก สาม หก ถึง เจ็ด ครับ
ครับหรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง Facebook ครับสายตรวจประชาชนนะครับทั้งสองช่องทางนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหวรายการของเราได้นะครับหรือว่ามีเรื่องของการร้องเรียนเรื่องราวข่าวดีๆข่าวที่ไม่รับการร้องเรียนอะไรต่างๆก็สามารถที่มาพูดคุยกันผ่านทางช่องทางทั้งสองช่องทางนี้ได้นะครับหรือใครบอกว่าพลาดติดตามรับชมรายการสายตรวจ
ครับ
หนังสือพิมพ์ Komchadluek ครับคุณอังกูล
อืม
หน้าสามครับคอลัมน์สายตรวจสามารถติดตามได้นะครับ
ครับสำหรับวันนี้รายการสายตรวจระวังภัยผมคุณวัชราพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ